ว่าแต่ย่องให้เป็นแฟนซะแบบนี้ว่าแต่ย่องกันนี่เนี่ยเป็นแฟนกันรถบ่ดีบ่หึ
ปฏิโท
แล้วเมียที่บ้านเด้เฮ็ดจังได
เมียเขาก็อยู่ของเขาเนาะเมียเขาก็อยู่ของเขา
เมียที่บ้านเด้อ
เอา
อย่าให้เบิ่งคลิปตายนะ
คอนเทนต์เนาะทุกคนเนาะ
อย่าเออคอน
คอนเทนต์
คอนเทนต์นี่คือการแสดงเนาะทุกคน
เทนต์เด้ อการหยอกคอนเทนต์เนาะโม่
ก็ได้มาอาศัยป่านี่แหละครับ อันสถานที่ถ่ายทำคลิปนะครับบ่แม่นว่างไหนเด้
เอามัน
บ้านสวนเพิ่นเหมาะสมในการถ่ายคลิปครับ
มาลองมา
พอดีเนาะ
อืมพอดีขอบใจเด้อ
อืม
ป้าอันนี้ตัวมัน
มอแต่ยองเป็นแฟนซะเป็นหยังแก้มบุ๋ม
ลองพาเบิ่งดูกินน่ะ
บ่
มันกินรู้
บ่ได้ยินเลยคันเว้าเพิ่นว่าเป็นแฟนนั่นเนาะ
อืมยินละเนาะ
ผ้าทางใดนี้ผ้านี้เลยบ่
อืม บอกผ้าเบิดเป็นแสงแขนบ่ได้ใบสั่นแก้มบุ๋ม
โอ้ระวังมือระวังมือ
ตีน่าคนละ คนละ
ทีหน้า
โอ้
โอ้โอ้
พี่แดงว่าเบิดบักผ้าเบิดเป็นแสงแขนบ่ได้ใบสั่นท่านว่า
อืม
เห็นอะไรบาทเนี่ย
โอ้มือหน้าจึงบาย
อันนี้สิมาลายมืออยู่เด้พอดี
ว้าว
ทีมนี้
จับดู จับคนละหน่วยดู
เอาซ่อนเอาซ่อนขูดเอา
อืม
อืมกินน้ำมันก่อน
ไปแฮน
เอสิกินน้ำมันบ่
เหี้ยก็เหมือน เหี้ยก็เหมือนกับอะไร
เดี๋ยวกินแล้วเนาะ กินเชียงห้วยแล้วเองนะ
ขวดกระบะ เออ
เชียงห้วยเชียงห้วย
สบายดีทุกคน
คือสีอ่อนวะ
จัดมาจากสองขวดก็ได้แล้ว
มื้อนี้มาอยู่กับแกมบุมสาวลาวเนาะมื้อนี้เราจะพาทุกคนมาเบิ่งอ่าสวน
ถ่ายคลิปเราสิเปิดกินยังไง
อันไหน
ของอันพี่แดงเนาะอยู่
เบียร์
อันขวด
บ้านดอนบ้านดอนพิลาแม่นบ่
ตู้แพทย์มากินมื้อเช้าเลยตั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบื้องหน้าพี่แดงได้เด้อ
โอ้บ่กินแล้วแล้วอมแล้ว
พี่แดง นี่เจ้าของเจ้าของมะพร้าวนี่เห็นบ่แต่ว่าอันอันนี้อันอันนี้มันเอาเอาที่ใส่ก็
อืม
นี่ต้น
โอ้อันแต่ว่าอันนี้มันยังอ่อนเนาะ
อ่อนอ่อนอ่อน
เออ แต่ว่าเฮาจิซอกตกแก่ๆมากันแก่เด้
เดี๋ยว ฟันมันนี่ก็อ่อนหมด
อูยันได้มือเนาะมือเนาะ
เออโอ้ไอพี่แดงถนัดฟักไส้
ถนัดฟักใช่
อันนี้น่าจะแก่เบิ่ง
เนี่ยบ่อ่อนอ่อนอ่อน
ถนัด
วันบ่
อ่อนคนนั่นอีก
แม่นว่ะ
อืมเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งอันนี้มัน
พี่แดง
ก็ไปตาเอิ้นพี่อยู่ได้ล่ะหน้านุ่มอยู่
มันเป็นอันนี้มันเป็นมะพร้าวน้ำหอมแม่นบ่
เอาน้ำหอม
อืม
พี่แดงน้องแก้มบุ๋ม
หอมหอมคือน้องแก้มบุ๋มอยู่บ่
น้องคือน้องแก้มบุ๋มบ่
จักบ่ได้หอมเกลือ
โอ้ยจังเลย
เดี๋ยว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 เราอ้า กระจายเลยสุ
เอ้า
ไอ้เอ้
เออ
น้ำหอมต้มหน้าเอาแม่มะพร้าวต้ม
เออเอา
อ่อนกล้วยนั่นเนี่ยเอา
หน้าฉัน ป่า
อันนี้อ่อนกว่า
เอา
ไอเอซิม
ชิมมึงดู
เอามาอันนี้ยัง
ชิมดูอันนี้ออม
เอาไอเอ
อย่ากินเนื้ออ่อนๆมันนะ
ชิมก่อนนะ
พาละเครื่องแล้วจังขูดเหมือนระบบนี้เนี่ยเอามาพาเด้อเดี๋ยวพาให้นี่
ซิมก่อน
ไปเอาซะก่อนครับแม่พา
ซ่อน
อยากได้อันบ่วง
มันสีคำก่อน
หืม
อืม
เดี๋ยวไปปีนเอากันครับป้าไปปีนซะก่อน
แม่น อาจจะไปปีนเอาก่อน
มันไปเละมัน
เอาจังหน่วยก็ได้แมันบ่
เออกินเลยเด้อมื้อนี้
โอ้
เพิ่นเพิ่นได้โอ้
จางมันจาง
โอ้ย
อืม
บ่แซ่บ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าอยากได้อันนั้นเอา
เดี๋ยวมากิน
เอาวางซะก่อน
เดี๋ยวเบิ่ง
ไปปีนเอาซะก่อนหุ่น
อืม
พี่แดงไปเกียม
ไปเฮา
ฝากไว้นี่ก่อน
น้ำแก๊กฮวยท่าเด้อ
อ่าเดี๋ยวสิไปเอายายหนิงกับว่าสิ
เออ
คอยมื้อนี้ว่าไป
โอ้
เมืองมาแล้ว
ว่า
ไปเมืองมาแล้วเสียไอ้มาแวะกินเบียร์ซั่นเด้เดี๋ยวกินเบียร์กันว่าซั่นสิมากินอีกคืนนี่เพราะนี่ก็สิกลับบ้านมันบ่ล่ะ
ฉันน่ากลัวมาก เออ
ค่อยว่ากัน
กินแล้วก็
ยังบ่นั่นตี
ขูดกินอ่อนๆเอาขูดกิน
พูดเลย เนี่ยเวลาแล้ว
แล้วเบื้องต้นนี้
พอดีอันผิดเลย
อืม ยาวๆไปเลย
อยู่ในติ๊กต็อกนี่แหละ
อืมว่าไปเลย เอา TikTok กันบ่
เอ้มาปีนต้นเนี่ย
มา
อืม
จับจับจับนี่ก่อนก็ได้
มาโมสุด เออจำได้ก่อนก็ได้
ไป
เดี๋ยวเช็คเลย
ว่าไปได้บอกภาษาดิ
โยให้แย่อู้จวบเปล่าๆแถวว่าอู้ยเอ๊ะแย่มาอยู่เนะเอาบ่เปล่าๆเอ๊ะมึกเละบ่เนี่ย
มาเลย โอเคได้ พี่แดงอะนะสิขึ้นไปเองเด้อ
มึกเละบ่เนี่ย
เยเออไอเอบอกเขาสิเอาเขาสิเอาเอง
เดี๋ยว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 น้องเอาเองปะ
มันอ่อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเซียวเองเดี๋ยวเซียน
เดี๋ยว
สิโซฝีมือ
ไอไปข้างหน้าเลยก็ได้ไปก่อน
เด้อมันล่มเด้อล่มสองสามเทือได้มั้ง
บ่
โอ้
ขึ้นขึ้นต้นใด
ต้นซ้ำเลยเนาะ
นี่ต้นนี้นี่นี่
ไปทางนี้ได้ปะเนี่ย
นักทางนี้บอกไปทางบ่ได้มัน
โอ้ขี่หมูทางพุ่นอ่ะ คนเลี้ยงหมูเนาะไป
มันอ่อนนี่ก็ได้ทั้งอ่อนกล้วยเขากิน
ป้าดอันนี้บ่ต้องขึ้นเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมขึ้นต้นนั้นเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้เราบอกวิธีคิดเด้อว่า
อะไรอยากกิน
หมุน
บ่บอก
เขาต้องคิดทางไหน
หมุนจับหมุนหมุน
หมุนหมุนเอาวะ
เอาหมุน
เอามาไหนก็ได้บอก
ได้มักมันบอกแก่พอสุนัยหมุน
ให้แกมบุ่มเอาก่อน
หมุนหมักได้หมัก
เจ้าหมุมมาขึ้น
เนาะ
แม่น
หมักได้มัน
อยากได้แบบให้มันมีเนี่ยไหม
มีเนี่ยพ่อมเตี้ย
เนี่ยไหม
อันนี้ยังบ่มีแล้วนี่มันอ่อน
พูนต้นมันแก่พุ่น
บ่มีว่ะ
พูน
โอ้อันนี้ก็แก้โพดที่บอก
ต้นแก่ต้นพุ่นอ่อนนะมันแก่พุ่นเข้าใหญ่อันบนน้ำหอม
ตัวนั้นน่ะตัวนั้นพอดี
บ่ใส่ต้นมันแก่น่ะ
โอ้ขึ้นบ่ได้ติ
นี่นี่ต้นนี้ต้นที่ต้นที่
เออ ไปไป
ขึ้นบ่ได้เด้อมันต้องเอา
ขึ้นให้สิบ่
แต่แต่แต่ว่าอันนี้บ่มีบ่มีเนี่ยวะ
ค่อยๆเอา
บ่มีเนี่ยบุมบิมบ่มี
บ่บ่ อ่อน
อยากได้ตัวมันมีอันนี้
บ่มีไป ไปต้นไม้
นี่เขารักมาแล้วทุกคนมักหนึ่งบ่ได้รักมาพี่แดงให้เนาะเนี่ยเนาะ
กูนี่สิตายแล้วคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แดงก็ลองให้เขาเนาะ
เอาเชี่ยมุมต้อยเห็นบ้านอ่ะโอ้
มาลองบ่
โอ้
เอาใจเย็นเย็นๆโอ้เลื่อยเอาอีกโอ้เข้าดีแฮะ
ยานมันปิวเลย
เฮ้อ
ยานมันปิว
วันนี้เขาสิได้มาซิมมะพร้าวพี่น้อง
เอาคนละหน่วยเด้อพี่แดงหน่วยหนึ่งแกบุ๋มหน่วยหนึ่งตีนาหน่วยหนึ่งเอหน่วยหนึ่งเนาะเอาคนละหน่วย
ถ้าว่า ถ้าว่าเขาขายก็ขายน้อยสิบห้าบาททุกคน
ป้าคือเอาเบิดเลย
โอ้
ป้าเราตัดเอาเบิดเลยอะต้นหนึ่งน่ะ
มันเคลียร์แล้วมันเคลียร์แล้วจัดไว้ก็ได้ตี
เออ
เจ้าบุ๋ม
ฮะ
มันเนี่ย วิธีการที่มันตัดง่ายไอ้สิบอกให้ยังไง
เป็นยัง
เจ้าบุ๋มไปยืนอยู่ข้างใต้เราให้ปลาคนเดียวมันสิตัดง่ายเลย
เออ
โอ้ยตัดคอง่ายกว่า
อะไรมันบ่คือหมักลำไยได้
เออ
มาพี่แดงให้ลองซอยบ่
เออน้องไซนะ
มันขาดคน
เป็นจังไดแก้มบุ๋มเป็นจังไดบรรยากาศนะพี่แดงเป็นจังไดฮะเป็นจังไดเว่าให้พี่น้องทางบ้านเขาฟังนำแน่ว่าบรรยากาศอยู่ตรงนี้เป็นจังได
อะ มันมันคักนะทุกคนอากาศสดชื่
สดชื่นมาก
นดี
ครับ
อยากกินอย่างก็ได้กินบ้างแม่เขาอยู่เดือนหนึ่งนี่เขากินน้ำแต่พี่แดง
จูดอย่างเดียว
ใส่ตูดเนาะ
อืม นี่เลี้ยวไปน้ำคันแท้นะนี่แม่นปลาบักพร้าวเบิดเด้น่ะ
แมน
ปลูกไว้มีหอดเลี้ยงหมูเลี้ยงปลา
เศรษฐีดอนพีลาตัวนี้
เศรษฐีดอนพิลา
อ่ะบอเขาว่าใช่ไอเอปินได้นี่นะปวดอ่ะอู้
ว้าว
โอ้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 
โอ้
อู้
มันไปอยู่แล้วเนาะมันอ่อนจริงตัวอย่างก็เลื่อยมัน
เลย
อู้
โอ้
ระวังระวังระวัง
โอ้มันบอก
เอาเอาไม้ยูมันตกเอาบ่พี่แดง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่แข็งแข็งนะนั่ง
เฮ็ดวิดีโอลงตั้งให้นะ
เดี๋ยวนะ
แก่หน่อยหนึ่งอยู่แก่กล้วยหนึ่ง
ขอบคุณสำหรับมะพร้าวนะคะ ขอแตะมือหน่อยจ้า
โอ้อยากพาเองนะ
อืม
โอ้มันจับหน้าใดเฮ้ย
เดี๋ยวลองพาเบิ่งเอา
ได้บอลละนั่งไป
ได้ได้
ว้าว สมใจแล้วบอ
แก้วซึ่งจักหน่อยหนึ่ง
ที่แรกว่าสิมาเป็นลิงบ่ได้เป็นลิงซ้ำแมันบ่
อะไรพี่แดง ขอบคุณนะคะสำหรับมะพร้าวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีอะไรตอบแทนนะคะ แต่จะให้จับมือเป็นการตอบแทน
นี่สามปีมากิน
ให้บายแขน
มากินไอ้ข้าวกะทิ
กะทิ โอ้ เคยเห็นแต่กระเจ้าเฮ็ดอันคลิปซื่อๆแต่บ่เคยกินจักเทื่อเลย
ไหน
สามปีเนาะเฮ้ยเนาะ
มันมันมันจะเป็นกะทิได้ปะ
เป็นกะทิเหรอ
จัก ถามเขาก็บ่ฮู้
บาง
ไอเอ
ไปหอเพชรอย่างจะสั้น
ไอเอขอบอกความในใจได้บ่
เออแล้วเขามา
เออบอกคนไม่ใจว่า
นัก
นักก็
ไม่วางได้บ่
แล้วแล้วเจ้าเฮ็ดหยัง
ทำไมคุณไม่วางล่ะคุณถือทำไม
เออกินหมูเลยเอาว่า
เออ
เอามือได้บ่ได้
ไม่มีอะไรตอบแทนเนาะ
ใหญ่เนาะอันนี้นะอู้ค่ะๆๆขอบใจเด้อพี่แดงเด้อ
เอาคนละหน่วยพอละเด้อกินนะ
หืม
อืมคันขายเนี่ยอันนี้มันหน่วยสิบห้าบาทหรือว่าสาบาทเด้อทุกคน
ห้าบาท
หน่วยสาวบาทสิบห้าบาท
อืม
แต่ว่าอยากพาเอง
เอามีดมาจ่อดูก่อนนะผ้า
อืม
มึงมันแก่แล้วไหนมึงดู
เออ เบิ่งแกมบุ่มจ่อเด้อ
อืม
ผู้สาวประเทศใดว่ามาที่มันผักอื้อหือ
บนฟงเสตาเด้อบุมบีมเอ้ย
อือ มันว่ะ
เอาสันมันเอาสันมันเจาะเคาะเอา
บ่อันนี้ละเอา
เอาอันนั้นมัน
นี่บ่
เอาของมันละมันนี่
อู้ระวังมือระวังมือมันจวดไปถึงมือ
รับนี่ก่อนเออ
สูกอะรุ่นกูเลย
โหโห
พอดี
พอดีกินเลย
สุดยอด
อืม
มะพร้าวไม่แก่นะ
โอ้โหเรีย
เก็บแก้วมาใส่น้ำซิมด้วยแต่มันบ่หวานมันบ่หอมคือน้ำมันหอม
แซ่บ
อืม
ไปเอาบ่วงขูดเอา
หอมเนาะอืมหอมคือไปด้วย
เอา พาพาเราเขาจังไปถือไปพุ่น บุมบิม
เอาไปไปพูดก็ได้
กินน้ำมัน
ตีน่า
พี่แดงเอาไปพูดก็ได้
เดี๋ยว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 พาซะก่อน
อย่าพาอย่าพา
กินน้ำมันสักวันไปเสียน้ำบอกหลายๆเด้เนี่ย
อืม
หมดนี่ก็
สองแก้วนี่
พาอีกจังหมากแล้วค่อยเอาไปพุ่น
เลือกจะหาหมด
ชิมมึงดูหวานบ่หวานบ่จางบ่
จับได้กันอยู่กันอยู่
แค่น
ยังเมียกัน
เดี๋ยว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 ไอ้ท้ายคลิปอันนี้ฮาดีเนาะ
อืม
อืม
อืมอยู่ไปแล้วแบบเขาสนิทกับพี่แดงแล้วได้ปะเนี่ย
อืม
ตูดตลอดค่อยๆเด้อย่าหน่อย
อืม
เสียว
แล้วมีไหม
ขาดก็ขาดเลยเหรอ
อุ้ยบอแบบง่าย
มันเป็นความสัมพันธ์นะคะมือนี่
ขาดเลย
โอ้ท้องแข็งหมดแล้ว
อีหยังขาดกับว่าถามเนี่ยเนาะ มือนี่นะ
โอ้ยความสำคัญ
อืม เป็นไงน้ำมันน่ะ
บ่แซ่บปานใดดอกต้นนี้มันบ่คือ
แสบแสบแสบมันมันเป็นแบบออกส้มๆพอดี
แม่น
ดอก
กินนะ
อืม
ส้มๆแน่มัน
แบบว่าอยู่อยู่ลาวกับเจ้าสลัดมันกินแบบธรรมชาตินี่แหละ
กินสดๆเนาะ
อืม อืม
แบบเขาเป็นไข้หรือว่าแบบบ่สบายบ่มีแห้งนะกินน้ำมะพร้าวสดนะอู้คัก
อืม
ว่าเราเฮ็ดปั่นขายเลย
แต่บ่ต้องเอาไปอาบน้ำนะต้องไปล้างหน้า
เอาไปล้างหน้าให้มันคนตายดิ
มันเปลืองมีดมันก็เข้ามันพามันจังสิง่ายอันนี้มัน
โอ้อร่อยมาก
ฝีมือพี่แดงช่างอร่อยจังเลย
ติ๊กนี่เยี่ยห้องพื้นบักครบตัวก็เริ่มแล้วให้พวกนี้กันเอ้ย
มัว
ยัดเพิ่มเพิ่ม
มัวแต่ย่องให้เป็นแฟนซะแบบนั้นมัวแต่ย่องกันนี่เนี่ยเป็นแฟนกันรถบ่ดีบ่หึ
ปฏิโท
และเมียที่บ้านเด้เฮ็ดจังได
เมีย้เขาก็อยู่ของเขาเนาะเมียเขาก็อยู่ของเขา
เมียที่บ้านเด้อ
เอา
ย้ายเบิ่งคลิปตายนะ
คอนเทนต์เนาะทุกคน
คอนเท
เออ
คอน
นต์
คอนเทนต์เด้
เทนต์นี่คือการแสดงเนาะทุกคน
อการหยอกกันเล่นเนาะ
ก็ได้มาอาศัยป่านี่แหละครับ อันสถานที่ถ่ายทำคลิปนะครับบ่เป็นว่างไหนเด้
เอามัน
บ้านสวนเพิ่นเหมาะสมในการถ่ายคลิปครับ
พอดีเนาะ
ลองมา อืม พอดีขอบใจเด้อ
อืม
ป้าอันนี้ตัวมัน
มัวแต่ย่องเป็นแฟนซะเป็นหยังแก้มบุ๋ม
ลองพาเบิ่งดูกินน้ำ
บ่
มันกินดู
บ่ได้ยินเลยคันเว้าเพิ่นว่าเป็นแฟนนั่น
อืมยินละเนาะ
พาทางไหนนี้พานี่จะบอก
อืม บอกพาเบิดเป็นแสงแขนบ่ได้ใบสั่นแก้มบุ๋ม
โอ้ระวังมือระวังมือ
ตีนาคนละ คนละ
ที่หน้า
โอ้
โอ้โอ้
พี่แดงว่าเบิดบักพร้าวเบิดเป็นแสงแขนบ่ได้ใบสั่นเพิ่นว่า
อืม
เห็นอะไรบาดเนี่ย
โอ้มือหน้าจึงบาย
อันนี้สิมาลายมืออยู่เด้พอดี
ว้าว
ทีมนี่
จับดู จับคนละหน่วยดู
เอาซ่อนเอาซ่อนขูดเอา
อืม
อืมกินน้ำมันก่อน
สิแฮน
เอะสิกินน้ำมันบ่
เฮียก็เหมือนเฮียก็เหมือนก็ได้
เดี๋ยวกินแล้วเนาะ กินเค้กห้วยดอกเองนะ
กลัวกระบอก เออดีกว่า
เค้กห้วยเค้กห้วย
เอ๊ะกระต่ำอดแล้ว
ซ่อนเอาซ่อนขูด
เออ
ได้กินเค้กห้วยดอกจักบัง
ส้มน้ำหอมบอนได้แก่ยังว่าเอามาให้
สม
อันนี้จักปียังได้กิน
ปลูกมาหลายปีนี่มันห้าหกปีก็เป็นไว้
สมสมใจอยากไปป่ะนี่
แมน
ภูมิใจ
อืม ไปถือไปพุ่น
ได้กินสดๆ ขาต้นเลย
อืมถือไป
ไปเลยไปเลยไป
ฮะ
ถือไปพุ่นปะ
นั่งเลย
อย่ามือหมดเลย
ถือเอาเสียวน้อยเดียวส้มนะ
เอาไว้นี่สักกัน
เอาไป อันนี้ก่อน ไปไอเอเดี๋ยวของเอเดี๋ยว
เอาไว้ยากดอก
บ่ยาก
ไม่ยากแล้ว
โอ้ย
มันมันบ่หอมคือไอ้ชุบนั่นไอ้มะพร้าวธรรมดา
สิล้างจอกกับเอก่อน แต่ว่าเมื่อกี้ตัวเขากินมันมันก็มันก็หอมเนาะ มันบ่หวานแต่มันหอม
แต่บ้านแต่บ้านทางบอมีอันนี้ มันทางบอมีนวล
มันบ่มีนวลคันมันนวลแก่
อืม
ตัวนี้แสบหอมตัวนี้จืดจืด
ซ้ำนี่
อันนี้นะบักข้าวน้ำหอมเพื่อกันป่ะนี่
แม่นว่ะกอง
บ่
โอ้บักข้าวบ้านเขาธรรมดา
เอาบักพร้าวเขาเอิ้นพร้าวนกขุม
มาเขาขุม
แก้วน้ำบอกซะก่อน
เดี๋ยวน้ำก่อนนาง
แต่ว่ามันอันนั้นเลยเคยมึงเทม
เอาเอาจอนง่ายพุ่นนะบุมบีม
เอาได้เอานี้แหละแบ่งกันกิน
สองจอก
โอ
อู้ได้หลายขนาดข้นาดแค่มุมกินหลายเติบแล้วเนี่ยเอา
สองจอก
อืม โอเค
เอซิม
ครับ
อืมนี่นะเห็นบ่เขาก็ได้กินทุกคน
อืมอืม
อืม กินแล้วก็อิ่ม
ได้เฮ็ดเวียกสมเฮ็ดเฮ็ดมันซอยอยู่บ่
แมน
ฮะคุ้มค่าอยู่บ่
เมื่อหน้าเมื่อหน้าจะไปขุด
เดี๋ยว
ครับ
มันต้นซอยมัน
จะไปซื้อเบียร์ไม่ทา
บุ
ได้
ย
สิบ่ได้กินแต่น้ำมะพร้าวนี่แหละนะ
อืม อืม
โอเคเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นอัน อ่า อีกมือหนึ่งที่ว่าเราไปขอมะพร้าวนำพี่แดงเนาะเขาสองคนก็ได้กินสมใจเนาะเรืออยู่หันเขาก็จะเอามือทุกคน
อืม
เพิ่นบ่ให้ก็สิเอาหลัก ขอบใจเด้อสำหรับมะพร้าวนี้เนาะ
พี่พี่แดงว่าขาดทุนแล้วขนมันแค่นี้สั่น
เพราะว่า
<laughs> อืม
อันกะอันอีต้น
ไปคนมันช่วยมือเดียว
กะอีต้นครีมเขาแน่เนาะเป็นพัน
อืม ส่วนส่วน ส่วนอัน
เป็น
อันคนมันใส่มือเดียวกินอยู่ตลอดเดือนเล่นปะ
แม่
เฮ้ย
ใจเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนของแกมบุมของแกมบุมสิปิดของแกมบุมก่อน
กินเยอะ ครับ ครับ
สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะฝากทุกคนติดตามเบิ่งว่าคลิปหน้าเฮาสิเฮ็ดหยังเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
ปิดก่อน